เรื่องย่อละคร คุณชาย ออนแอร์ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคมนี้ สมาคมห้ามังกร ภายใต้การนำของเจ้าสัวซ่ง พี่ใหญ่ที่เก่งทั้งการบริหารธุรกิจและควบคุมคนในสมาคม แต่เรื่องภายในบ้านกลับวุ่นวาย เพราะเจ้าสัวซ่งมีภรรยาถึงสามคน ประกอบด้วยลี่ เมียใหญ่ มีลูกชายคนโตของตระกูลคือเทียน จัน เมียรอง มีลูกชายคือหยาง และบัวซึ่งเป็นเมียบ่าว ด้วยความที่มีสายเลือดจีน ความเป็นชายเท่ากับความเป็นใหญ่ ลูกชายคนโตอย่างเทียนจึงเป็นหน้าเป็นตาของตระกูลที่ต้องมาสืบทอดกิจการและสานต่ออำนาจที่ผู้เป็นพ่อสร้างไว้ ตำแหน่งคุณชายเป็นที่หมายปองของใครหลายคน จึงนำมาซึ่งการแย่งชิงและโศกนาฏกรรม เมื่อความรักแบบชายรักชายถูกปิดกั้นในสังคมจีน สุดท้ายเทียนจะตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตและความรักครั้งนี้อย่างไร ต้องติดตามชม